ในวันนี้ผมจะมาแกล้งคนอื่นในเกมสร้างเรือ โดยการใส่ระเบิดเอาไว้ในเรือของตัวเอง เมื่อคนอื่นขึ้นเรือมาปั๊บ ผมก็จะกดระเบิดปุ๊บ แล้วก็ตู้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ผมจะแกล้งคนอื่นสำเร็จหรือไม่นั้น ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีครับพบกับผม kiwi24 นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันในเกมสร้างเรือใน Roblox นะฮะ โดยวันนี้ผมจะแกล้งคนอื่น
อีระยำ อีอัปรี
นี่ผมทำกล่องแบบนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะใส่สิ่งนี้ลงไป อยู่ไหนเนี่ย นี่ระเบิดไดนาไมต์นะฮะ หลอกให้คนอื่นมาขึ้นเรือ พอขับได้สักพักผมก็จะกดระเบิดตู้มเป็นโกโก้คลันไปเลย <laughs> น่าจะมันน่าดูเอาละก่อนอื่นแล้วก็ใส่ระเบิดไปเยอะๆเลยในใต้เรือเนี่ย เอาละผมใส่ไป10ลูกนะฮะตอนนี้แล้วก็ผมก็จะทำการปิดนะฮะอย่าให้ใครเห็นนี่ปิดก่อน เอาละเรียบร้อยมิดชิดนี่ไม่มีใครเห็นนะครับ อุ๊ยดูเหมือนว่าจะมีเหยื่อคนหนึ่งมาขอเข้าร่วมทีมผมนะครับจัดไปไหน เหยื่อมานู่นแล้วครับโอเค โอเคโอเคมันไม่รู้ครับว่าในเรือมีระเบิดอยู่ มาสิ โอ้ค้างค้าง โอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งค้างตอนนี้โอ้นี่ไงพ่อหนุ่มเรานั่งแล้วครับโอเคติดสวิตช์นะครับ แล้วก็ออกเรือกันเลยไป เอาละตอนนี้เหยื่อของเรายังไม่รู้อะไรนะครับนี่ยังบังคับได้อยู่นะครับเรือผมจะกดปุ่มนี้ในอีก3 2 1 โอ้ โอ้ เรือระเบิด ว่าไงนาย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นโอเคครับตอนนี้ผมย้ายห้องมาอีกแล้วนะครับผม โอ้ดูเหมือนนี่จะเป็นมือใหม่นะเนี่ยไม่เป็นไรนาย มานั่งเรือฉันสิเรือฉันน่ะสุดยอด <laughs> กระโดดต้อนรับ นี่มาลำนี้มาลำนี้ดีกว่ามาเร็วพวก อุ้ยระเบิดโผล่ระเบิดโผล่ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นนะครับ อุตส่าห์มาแต่งเรือของผมต่อนะครับเนี่ยไม่ต้องแต่งแล้วมาเร็ว <laughs> มันมีระเบิดอยู่ข้างใน เฮ้ยเร็วเฮ้ยอย่าสร้างเยอะเดี๋ยวสงสาร คือกะจะทำลายอยู่แล้วเนี่ยอย่าสร้างเยอะสิโอ้เดี๋ยวก็กดระเบิดไม่ลงหรอกสร้างซะเยอะเลย โอเคเขาพร้อมแล้วครับไปลุยเอ้าเฮ้ยอย่าโดดดินั่งก่อนนั่งก่อน นั่นแหละนั่นแหละมา 3 2 1กดสิ บ๊ายบายนะตัวเธอ จุกรู ผมว่าระเบิดมันน้อยไปไหมผมขอเพิ่มอีกสัก10ลูกได้ป่ะ ซื้อมาเลยมา มา เอาละฮะผมก็จะทำการหย่อนระเบิดลงไปตรงนี้เลยให้เต็ม แบบเน้นๆนะฮะตรงนี้20ลูก โอเคครับระเบิด20ลูกอุ้ยชนวนโผล่ <laughs> เดี๋ยวชนวนโผล่ฮะ หาอะไรมาบัง นี่บังเอาไว้ อย่าให้ใครรู้ แล้วผมก็จะทำการตั้งที่นั่ง VIP ของเราเอาไว้ตรงนี้นะครับ ให้แขกผู้มีเกียรติของเรานั่งส่วนปุ่มระเบิดก็เอาไว้ข้างๆตรงนี้แต่ ถ้ามีคนมากดเล่นแล้วก็แย่แน่ โอเคครับตอนนี้ผมได้เหยื่อแล้วนะฮะ ไป ไอ้มันรู้มันกดปุ่มผม <laughs> มันรู้ โอเคครับตอนนี้ผมได้เหยื่อแล้วนะฮะ ไปเลยเหยื่อของผม1 2โอ้ยมันกดก่อนโอ้ โอ้เละเทะไปหมดเลยโอเคใครกดก็เหมือนกันเนี่ยยังไงก็ระเบิด โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครมีไอเดียอะไรจะให้ผมไปกลั่นแกล้งชาวบ้านเขาก็พิมพ์บอกเอาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ได้ดูกัน <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า